อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นอนุบาล1/2ค่ะ
วันนี้พบกับวิชาภาษาไทยค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ดุอาเริ่มบทเรียน ร็อบบี้ซิดนีอิลมัน วิชาภาษาไทยค่ะ
วันนี้นะคะมาดูการบ้านหน้าพยัญชนะภาษาไทยนะคะ หน้าที่ 12 กับหน้าที่ 13 นะคะ เรามาดูหน้าที่ 12 กันก่อนนะคะ คือตัวยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ไม่มีตัวตน เด็กๆมาดูลีลาการเขียนของคุณครูนะคะ อันดับแรกเลยให้เด็กๆดูลูกศรนะคะว่าลากไปทางด้านใดนะคะ ตามรอยประอันดับแรกให้เด็กๆเขียนวงกลมนะคะ ลากเส้นตรงเฉียงเข้าเฉียงออก ลากเส้นตรงลงมา เส้นนอน ลากเส้นตรงขึ้นไปนะคะ ส่วนบรรทัดข้างล่างนะคะ มีอยู่3บรรทัดนะคะ บรรทัดแรกให้เด็กๆเขียนตามรอยประเหมือนเดิมนะคะ ส่วนบรรทัดที่2ให้เด็กๆลากตาม รอยเส้นสีขาวนะคะ อยู่2บรรทัดค่ะ อันนี้คือตัวยอยักษ์เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีรูปภาพด้วยนะคะ มาดูหน้า 13 กันนะคะ ตัวพยัญชนะออ่างเล็กใหญ่เราใช้ประจำนะคะ มาดูลีลาการเขียนของคุณครูนะคะ อันดับแรกเลยให้เด็กๆเขียนพยัญชนะตามลูกศรนะคะ ให้เด็กๆวงกลมนะคะ วงกลมลากเส้นตรง เส้นนอน เส้นตรง เส้นเฉียงขึ้น เฉียงลงนะคะ อันนี้คือตัวออ่าง หลังจากนั้นมี3บรรทัดนะคะ บรรทัดแรกให้เด็กๆเขียนตามรอยประเช่นเดิมค่ะ ส่วนบรรทัดที่2บรรทัดที่3นะคะ ให้เด็กๆเขียนในเส้นสีขาวนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆมาระบายสีรูปภาพพร้อมกันเลยค่ะ
ดุอาปิดการเรียนการสอน ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะ อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์